ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้านี้ก็ได้งัวสาวน้อยงามๆ มาฝากครับ สีแดงเข้ม แดงจนแสบตาครับ ลูกสาวพริกแดงครับ เอาไปเลี้ยงพี่น้อง เอาไปเลี้ยงเด้อ สีมันได้งามครับ สนเข้าแล้วเรียบร้อยครับ ความสูง 120 บวกไปหา 125 ครับ เปิดราคาไว้ 13,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ขอบหูดำ คอขาดำ เครื่องดำครับ นี่ครับ เอาไปเลี้ยงไปท้อมไปเจ็บครับ อาจสิบ่อ้วนปานใด อาจสิบ่จ่อยปานใดครับ ขาดน้ำเลี้ยง เพราะมันอึดหญ้ายามนี้ก็ได้ ผู้ใดมีหญ้าหลายก็เอาไปใส่หญ้าคราวเดียวครับ อ้วนมาเป็นตัวใหม่งามครับ ขายได้ราคาได้กำไรครับ เอาไปเลี้ยงไปเจ็บเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ ผมว่าสีมันดีครับ ครับ ซึ่งได้มาครับ ได้มาก็ถ่ายเลยครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็ถามหาหลายงัวสาวน้อย ราคาบ่สูงครับ ฉบับสบายกระเป๋าครับ ราคาหมื่นกว่าบาทนี่ ซื้อไปเก็บไว้ครับ นี่ เบอร์เร่งย้อนอ่อนต้นดีครับ ถือว่าสิใหญ่ไปอยู่ครับ แม่มันก็ใหญ่ครับ แม่มันก็ 140 150 อยู่ ก็ถือว่าก็สิใหญ่ไปหน้า งัวมาอยู่ส่ำนี้แหละครับ งัวอยู่ประมาณ 9 เดือน 10 เดือนล่ะครับ เบิ่งแล้ว 7-8 เดือนก็ได้ เอาตีไป ถือว่านี่แหละครับ 9 เดือน 10 เดือนละ เอาครับ นี่ งามครับ สีจนแสบตาเลยนี่ครับ ไปใส่แว่นตาถ่ายเลยนี่ เหลี่ยมตาครับผม นั่นแหละ 13,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ งามครับงัวตัวนี้ เครื่องดำหางก็ถือว่างาม ลามลงเพีย ลงคอเข่าครับ มาหาเล็บน้อยไปละครับ นั่นแหละ จนเข้าเรียบร้อยครับผม นั่นแหละ เห็นโทรมาหลายอยู่ครับ บ่ทันหมู่โทรทีหลังก็ได้ครับ อยากได้ไปเลี้ยง ผมสิปล่อยคลิปให้เลยเนี่ย เอาถ่ายแล้วก็ปล่อยให้เลยนี่แหละครับ 3 โมง 4 โมงเช้านี่แหละครับ ปล่อยให้เลย ให้เบิ่งครับ มาก็โทรมาเลยครับ บ่มีเวลาอยู่หรอกครับ ถ่ายคลิปแล้วก็สิไปขอนแก่นครับพุ่นครับ ขึ้นรถแล้วครับ แม่ลูกครับ ไปส่งขอนแก่นครับ ล้อหมุนตลอดครับ บ่มีเวลาหรอกครับ ครับ เดินทางครับ 13,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ผมว่าสีมันได้งัวน้อยตัวนี้ครับ แดง หูก็ขอบหูนี่ดำ ดำ บ่แม่นดำธรรมดาเลย ดำเต็มใบเลยเด้ครับ ขอบหูดำเต็มใบเลยครับ ครับ เอา ก็สิบ่ยาวบ่โดนนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปสุภาพฟาร์มครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ